สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมนะคะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านนั้นดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเข้ามาหาท่านจะเป็นโชคลาภการงานหรือว่าการเงินมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะหรือบางท่านบอกว่าสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะชาวราศีมีนมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม หกห้า นะคะซึ่งช่วงระยะเวลานี้จะตรงกับช่วงที่ดาวมฤตยูย้ายพอดีนะคะดวงของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะทั้งเรื่องการทำงานและเรื่องส่วนตัวนะคะบางท่านจะได้เจอกับสังคมใหม่ๆจะมีเพื่อนใหม่เพิ่มเพิ่มเข้ามาบางท่านงานที่ทำจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์หรือว่าเข้ากับ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวล้ำและท่านยังไม่คุ้นชินมาก่อนจะมีการทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนี้นะคะในที่ทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะไม่มากก็น้อยเตรียมรับมือเอาไว้ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำหรือว่าท่านที่ทำงานเป็นทีมทำงานกับคนหมู่มากท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่างานชิ้นใหม่จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือว่าจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมาทดแทนคนเก่าที่ย้ายแผนกหรือว่าลาออกไปมีเหตุให้เขานั้นจะต้องไปทำงานที่อื่นนั่นเองนะคะแล้วมีคนใหม่เข้ามาแทนช่วงนี้งานของท่านจะยุ่งและเยอะขึ้นงานยุ่งงานเยอะโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงใครที่คิดว่าไม่มีงานท่านคาดการผิดค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ท่านจะได้รู้จักกับคนเพิ่มมากขึ้นบางท่านจะได้ย้ายงานย้ายแผนกย้ายสาขาย้ายหน่วยงานก็มี งานมักจะไม่นิ่งในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านนั้นเตรียมความพร้อมเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะ ถ้าจะมีงานแทรก งานเร่ง งานด่วนจะเอาเข้ามาเรื่อยๆ งานบางงานจะโดนให้เบรกหรือว่าจุดเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะทำงานชิ้นใหม่ที่สำคัญกว่างานชิ้นนั้นๆ ท่านจะมีงานให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะ จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น จะมีคนติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เขาอาจจะเข้ามาขอให้ท่านนั้นช่วยเหลือเรื่องงาน เขาทำผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ เขานึกถึงท่านเขาก็จะมาขอให้ท่านนั้นช่วยแก้ไขให้นะคะ หรือบางท่าน งานล้นมือ เขาทำไม่ทัน เขาจะโยนงานให้ท่านช่วยทำไหมท่านนั้นรับผิดชอบ มาให้ท่านนั้นมีงานเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ช่วงระยะเวลานี้คนบางคนจะนึกถึงท่านเป็นพิเศษ โดยเฉพาะใครที่มีงานล้นมือหากคนคนนั้นรู้จักท่าน มักจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำนะคะ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านค่ะในช่วงระยะเวลานี้ จะมีคนมาชักชวนท่านนะคะ และจะยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่าน นับว่าการงานของท่านดีขึ้น แต่ว่าจะเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆ ปัญหาเยอะขึ้น แต่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ และท่านจะสามารถหาทางออกได้ ปัญหาจะไม่คาราคาซัง ท่านจะมีทางแก้ทางออกในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะเดินทางบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมา จะได้รู้จักกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น connection ใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์ต่อต่อตัวท่านในภายภาคหน้า connection ใหม่ๆ จะนำข่าวดีมาให้ท่าน และช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านใด หากท่านใดที่จะคิดที่จะลงทุนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ เรื่องการลงทุน จะลงทุนอะไรจะต้องคิดให้รอบด้าน โดยเฉพาะการลงทุนที่ท่านไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ถ้าเป็นไปได้ ห้ามลงทุน รวมไปถึงท่านที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับใครในช่วงระยะเวลานี้ หรือว่าจะมีหุ้นส่วนในช่วงนี้นะคะ หรือมีคนมาชักชวนไปลงทุนต่างๆ นานา ชวนโดยที่นำผลประโยชน์มาหลอกล่อ เขาจะพูดแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอให้ท่านมีสติในการรับฟังให้ฟังหูไว้หูค่ะ อะไรก็ตามที่ลงทุนน้อยแต่กำไรดีเกินไปนะคะ ให้ท่านเอ๊ะ หรือว่าคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าเขาจะต้องมาหลอกลวงเราแน่ๆ อะไรที่ได้มาง่ายๆ ไม่มีในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สำหรับชาวราศีมีน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกว่าท่านจะได้มาเหนื่อยและยากมากเงินทองของเราอย่านำไปไว้ในมือของคนอื่นโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่างานที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จสำเร็จ ก็จะมาจากไอเดียและสติปัญญาและการลงมือทำด้วยตัวของท่านเองเท่านั้น และช่วงนี้ท่านจะเดินทางบ่อย จะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ ช่วงนี้การงานเหนื่อยและยุ่งมากๆ และที่สำคัญจะมีคนในที่ทำงานบางคนเข้ามายั่วยุอารมณ์ จะมีคนนินทาท่านลับหลังจะมีคนให้ร้ายป้ายสีท่าน ขอให้ท่านมีสติอย่าเดินตามเกมอย่าไปสนใจค่ะ แค่เสียงนกเสียงกาเขาอิจฉาท่านนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จากไป ห้ามใจร้อนวู่วาม เพราะจะเกิดผลเสียกับตัวท่าน ห้ามปะทะคารมกับเพื่อนร่วมงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ ให้พูดน้อยๆทำงานให้เยอะๆ ผู้ใหญ่จะได้เมตตาท่านนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ การเงินของชาวราศีเป็นเงินหมุนอของชาวราศีมีนนะคะ การเงินของท่านเป็นเงินหมุนค่ะ ได้มาจ่ายไป การเงินมาไวไปไวมากๆ ข้อดีท่านจะมีรายรับพิเศษเพิ่มเข้ามาหรือว่ามีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ได้เงินแบบฟลุกๆนี่แหละค่ะ หากท่านใดนะคะ มีรายรับเพียงช่องทางเดียวในช่วงระยะเวลานี้ ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลมากจนเกินไปค่ะ ท่านก็จะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะคะ และช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องของการเงิน มีดวงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะช่วยเหลือในช่วงนี้ มีดวงกู้ยืมสำเร็จ แม้แต่จะเจรจาขอผ่อนผันหนี้สิน ก็มีดวงที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษข้อนี้เด่นชัดเช่นเดียวกันค่ะ และท่านจะได้ผลกำไรเพิ่มจากการทำมาค้าขาย โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ทำมาค้าขายที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าความสวยความงามและอีกหลายๆอาชีพนะคะอีกหลายๆผลิตภัณฑ์ท่านจะขายดีจะช่วงนี้จะได้ผลกำไรดีขึ้น โดยรวมรายรับของท่านเข้ามาดีค่ะ เอาละทีนี้ฟังรายรับแล้วเราก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างนะคะรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงที่จะเสียเงินไปกับรถนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง หากท่านนั้นมีรถให้พยายามดูแลตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางก็จะดี และเวลาที่ท่านขับรถเองก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน ช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ค่ะ ท่านนั้นมีดวงจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่นะคะ และรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนค่ะ จะเพิ่มสูงขึ้นโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง บ้านไหนที่อยู่กันเยอะๆ หรือว่าบ้านไหนที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีบริวารอยู่ด้วยนะคะ รวมไปถึงบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ช่วงนี้รายจ่ายของบุคคลเหล่านี้และสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะจุกจิกมาก และจะมีสิ่งของภายในบ้านบางอย่างนะคะ หายหรือว่าแตกหักพังเสียหายต้องซื้อใหม่ ซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่ หรือไม่ก็บางท่านก็ตั้งใจแล้วล่ะว่าจะซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ทดแทนของเก่าที่ใช้มานานนะคะ เป็นช่วงที่รายจ่ายเยอะมากค่ะ ออกงานสังคมก็บ่อยช่วงนี้จะมีใครบางคนเข้ามาขอหยิบขอยืม หรือว่ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หากท่านจะช่วยเหลือใครในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ท่านจะต้องคิดให้รอบด้านคิดให้เยอะๆ อย่าช่วยเพราะสงสาร เพราะถ้าเพราะ ถ้าหากว่าท่านให้เขายืมเงินไปนะคะ โอกาสที่ท่านจะได้คืนนั้นมีน้อยมากๆ ถึงเขาคืนเขาก็จะไม่คืนครบตามกำหนดที่เขาหยิบยืมท่านไป หรือว่าไม่ส่งไม่ไม่คืนตามเวลาที่เขานัดท่านเอาไว้นะคะ ช่วงนี้ค่ะเรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะต้องคิดก่อนที่จะให้ใครหยิบยืม คิดก่อนที่จะนำไปลงทุน และช่วงนี้การเงินที่ท่านจะได้นะคะ มักจะมาจากการลงมือทำและความรู้ความสามารถของท่านเป็นหลัก เหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมา หากจะให้ใครหยิบยืมเงินคิดให้มาก และใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้เสี่ยงให้น้อยลงนะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ช่วงระยะเวลานี้มี แต่ว่ามีน้อยมากนั่นเองค่ะ การเงินของท่านมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ถึงกำลังเงิน ถึงแม้ว่าเงินกำลังจะขาดมือ ก็จะมีเหตุให้ท่านนั้นได้เงินมาใช้จ่ายจนได้นะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย เช่น ปวดหัวตัวร้อน หรือจู่ๆก็มีผื่นคันขึ้นตามเนื้อตามตัว กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยกระเพาะกำเริบ หน้ามืด ซึ่งเกิดจากการโหมงานหนักพักผ่อนน้อย ฉะนั้นช่วงนี้พยายามพักผ่อนให้มากๆ ถึงเวลานอนก็ต้องนอนนะคะ อย่าคิดมากจนเกินไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปในที่สุดค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีมีนให้ทุกท่านโชคดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านนั้น สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ให้พบเจอแต่คนที่รักและเมตตา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ